ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เรามา solo rank กันอีกเช่นเคยนะครับฮีโร่ที่ใช้วันนี้ก็จะเป็น Liliana นั่นเองนะฮะ ก็เป็นลูกรักนั่นเองนะครับ ก็ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ ทำคลิปลงเนาะสำหรับ Liliana นะครับ แต่ว่าก็ยังเล่นอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปแค่นั้นเองนะครับ โอเค draft ตัวของเราตอนนี้ก็จะมีเอลซู ซานิส ยีน่า และก็ มีน่านะครับ ก็ draft ถือว่าค่อนข้างดีนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้ว มีน่าดูเหมือนว่าจะไปป่วน buff แดงของเขานะ แต่ว่าโดนปิดดีนะไม่ตายนะ
Is it because of you?
ไอจาลิกเตอร์ แล้วซานิสยังไง รอดไปเนี่ย โอเค อย่างโลเลย โอเค เข้ามา ตัดเวลป่านิดนึงนะครับ
Why did I join Wave?
อะไร ไง
Because it's fun.
โอเค เวฟนี้เราก็น่าจะสี่นะฮะ โอเค สี่พอดีเลย ไอไอชา อ้าวเหรอ อ้าวนักเหรอ นาคอสนะฮะ อือหือ โอเค ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ อ๋อเลลิกเตอร์ยังไง โอ้โห ไม่ได้ดูแมปนะ ขึ้นมาปิดดีไม่ตุย เอาแล้วโดนขังยังไงช็อตนี้ยีน่ามาช่วยแล้ว โอเค เอ้ย ลาบูบู หยุดนะ หยุดนะ โอเค
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เอาแล้วมีน่า
What's it like to be me? Hmm. You might have to become a planet to understand.
อื ม เราอยู่ ล่างนะ เมื่อกี้ เดินมาไม่ทันเนาะครับ ฝั่งเลนบนสี่นะ โอ้ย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  ว้า ไม่รอดฮะ มีหน้า มีหน้า โอเค ยังรอดอยู่นะ มีหน้า แล้วเอลสูก็เก็บนาคอสได้ด้วยนะครับ ตัดมายังไงครับ ยีน่าลำอยู่ไม่น่าไหว เราต้องถอย แล้วลิกเตอร์ เอ้ยอย่า เราเพิ่งเกิด โอ้โหย สองไป <laughs> แล้วซานิสยังไงได้โตโร่มาหนึ่งแล้วแล้ว ฝั่งหนูฟิกไปแล้วนะครับ แล้วนาคอสเข้าซ้อนยังไง ซานิสยังไล่อยู่นะครับแต่ว่าโดน stun ซะเยอะนะครับ แล้วก็เก็บนาคอสมาได้นั่นเอง แล้วเทลป้อมแตกแล้วยังไงเอลสูยิงโดนเรียบร้อย ไหนหัวคลั่ง หัวคลั่ง ไหน
You'll like it.
เจอหน่อยไหม ไอ้ซิกแซกไอ้อีกแล้วเหรอ โอ้โห เผลอไม่ได้จริงๆนะลิกเตอร์เนี่ย อือหือ
พุ่มไม้ด้วย
เล่นหน่อยนิดนึง test damage test damage
You'll like it.
โอเค เอาแล้วช็อตนี้ยังไง ยังไงลาบูบูเอ้ย โอเคยังรอดอยู่กลับบ้านนะฮะ ปอมอือหือ โอเคยังได้ป้อมอยู่นะ เปื้อ แบ่งพลังโชว์หน่อยอีเอ้ยเอ้ยมีหน้ารอดมานั่นโอ้ยังรอดอยู่ โอเคต้องถอยนะครับโรมเราเลือดค่อนข้างรูเนาะ ไม่มีตัวยืนเรา เล่นกับเอซูไปก่อนนะ
Why am I here? Is it because of you?
โอเคเอลซู ได้อยู่นะ ตานี้ ฝั่งเราดับ ดูเหมือนว่าจะดีกว่านะครับ
What's it like to be me?
ลิกเตอร์ยังไงลิกเตอร์ยังไงต่อเลือดนิดนึง
Might have to become a planet to understand.
น่าจะปิดลิกเตอร์ไม่ลงนะฮะแต่ว่าต่อไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เราออกเป็น รองเท้าเจาะเกาะนะเจาะเกาะเวท แล้วยังไงโป๊กสองฟิกเล่นโอ้โหยังซิกแซกได้อยู่นะ ก็เป็นของ damage เลยนะครับตอนนี้บอกเลยโป๊กสองอะไม่ต้องห่วงนะ
Carefully! Why did I join Wave? Because it's fun!
หาเงินฟาร์มไปก่อนนะ
Don't look at me.
แล้วจังหวะนี้เราเข้า dark นะครับแต่ว่าติด curse บังกรนะ แต่ว่าเราจะเล่นเอาสอง buff นะครับ ได้สอง buff นี่ค่อนข้างเล่นง่ายเนาะ ก็ได้สอง buff นะได้ Dark Slayer มาในนาที ที่
Power, my voice is irresistible.
แปด แปดขึ้นนะเก้านาที ก็ Dark ก็เก่งขึ้นนะครับ
Star Wave!
เองหน่อยเอลสูสวย
Rhythm!
คอมโบนรก <laughs> ไอ้โป๊ก โอ้โห เกือบล่วง โอ้ฟ้าเกิด บอกเลยนะคอสช่วงนี้ไม่มีฟ้าเล่นนะ เล่นค่อนข้างเล่นยากนะครับ เนี่ยก็เสียเวลานาคอสเวลาเกมตามแล้วก็คุม buff ตัวเองไม่ได้นะฮะ อย่างเช่น แล้วก็ยิ่งเป็น buff ฟ้าด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างเล่นยากนะ ถ้าเกมตามแล้วก็ไม่ได้ buff ฟ้านะ เพราะว่าตัวไม่สามารถจะแยกดันเล่นได้นะครับ เพราะว่านาคอสส่วนใหญ่ถ้าเกิดเกมตามอ่ะ เขาจะแยกดันเนาะ แต่ว่าเนื่องด้วยไม่มี buff ฟ้าหรือว่า แล้วช็อตนี้ยังไงผมรอดไหมโอเค ได้นาคอสอยู่นะ ต้อง reset กลับบ้านนะครับ โอเค ยังไงเริ่มใหม่ เพื่อนตอนนี้ก็คุมเกมได้อยู่นะ แล้วยีน่าครับลำไม่โดนนะ
What's it like to be me?
ข้อโดนเทลสอยไปไม่น่ารอด
Might have to become a planet to understand.
ก็ยังรอดอยู่ เดี๋ยวต้องไปรับนะ ลิกเตอร์เลือดน่าโดนมาก โดนไปแล้ว โคตรตึง แล้ว แล้ว โอ้โห สวย มีหน้าแต่ว่าก็ bye bye เนาะ ไหน ไหนหัวคลั่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่น่ารอดครับ โดนไปดี ต้องถอยนะ ต้องถอย ต้องถอยเพื่อน ไอ้นาคอสโดนไปดี โดนเต็มๆไป แล้วไง ไม่แคร์เว้ย ขึ้นบ้านต่อสวยฝั่งนู้นตายสามนะ แต่ว่าเทลน่าจะเกิดมาอีกไม่ช้านะ จบได้ไหม จบได้ไหม มาหน่อยเอลซุ อืม เกิดมาก็เกิดกลับอีก <laughs> โอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ สำหรับการ solo rank วันนี้นะครับ ก็อยากทำคลิปตัวนี้ยาวๆเลยนะครับ ตอนนี้ เอ็ม วี พี ก็ได้เรานั่นเองนะฮะ โอเค ก็ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ผมทำคลิปนะ ก็ขึ้นคอนละ
Every corner of the universe will hear my songs.
damage ก็ สามสิบห้า นะครับ ก็ค่อนข้างมากอยู่ โอเค ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า คลิปหน้าเป็นตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาบอกนะ ถ้าไม่บอกผมก็จะเล่นตัวนี้ตลอด <laughs> ผมก็จะทำคลิปตัวนี้ตลอดละ โอเค สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวก่อนนะ บ๊ายบาย